คุณผู้ชมครับและนี่คือเด่นจากจุดจริง และจุดที่ภูมิยืนอยู่ด้านหลังนี้เองนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาบ่ายโมงครึ่งตามเวลาในท้องถิ่นของประเทศไทยครับจุดเริ่มต้นของแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาเป็นแผ่นดินไหวบนบกนะครับจากกลุ่มรอยเลื่อนสกายขนาด 8.2 มาตราริกเตอร์หรือขนาด 7.7 นะครับตามมาตราโมเมนต์และรับรู้ได้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่ราบนะครับเราจึงได้เห็นภาพของประชาชนที่ต่างพากันอพยพนะครับออกจากอาคารสูงและพื้นที่พักอาศัย หลังจากที่เหตุการณ์สงบลงนะครับก็ยังคงมี after shock ตามมาอยู่บ้างแต่ความรุนแรงก็ลดน้อยลงจากครั้งแรกอยู่พอสมควร 3 เหตุการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เป็นเหตุการณ์เครนก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านดินแดงได้ถล่มลงนะครับอันนี้มีชิ้นส่วนการก่อสร้างตกลงมายังทางด่วนใกล้กับทางลงด่านดินแดงเบื้องต้นคนขับเครนที่ดินแดงปลอดภัยนะครับและอีกเหตุการณ์หนึ่งอยู่ด้านหลังภูมิตรงนี้เลยนะครับเครนก่อสร้างคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางซื่อใกล้กับสี่แยกบางโพนะครับได้พังถล่มลงมายังอาคารละแวกใกล้เคียงนะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับก็คืออยู่ใกล้ๆกันนี้เลยไปนิดหน่อยนะครับคือเหตุการณ์อาคารแห่งหนึ่งที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างบริเวณย่านจตุจักรนะครับความสูงมากกว่า 30 ชั้น ได้พังถล่มลงมาและมีผู้ที่ติดค้างอยู่ภายใต้ซากอาคารเนี่ยรอการช่วยเหลือเนี่ยหลายชีวิตด้วยกัน หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้คุณผู้ชมครับสังคมไทยได้ตั้งคำถามถึงการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติ ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน เช่น การแจ้งเตือนผ่านข้อความ SMS ของหน่วยงานรัฐที่ค่อนข้างล่าช้า การเตรียมความพร้อมรับมือด้านความปลอดภัยของอาคารชุดหรือตึกสูงต่างๆเนี่ยหรือโครงการก่อสร้างที่เป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่มีความพร้อมทางด้านโครงสร้าง การอพยพและความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนนะครับและที่สำคัญเลยก็คือการสร้างความตระหนักนะครับการรู้เท่าทันวิธีรับมือป้องกันเหตุแผ่นดินไหวของคนไทย เรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะมันเป็นในรอบ100 ปีเลยก็ว่าได้นะครับรวมไปถึงการช่วยกันดูแลฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ประสบเหตุ บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับภาวะที่เรียกได้ว่า PTSD อะครับหรือว่าความผิดปกติทางอารมณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น รวมไปถึงอาการ earthquake drunk หรือว่า earthquake sickness นะครับที่บางคนยังเวียนหัวเหมือนกับว่าตัวเองอ่ะยังอยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวอยู่ มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงไปเอียงมาเอ๊ะ มันหายเอียงหรือยัง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราก็ต้องมาช่วยกันสร้างความตระหนักและดูแลซึ่งกันและกันต่อไป อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับ ความเสียหายต่อทรัพย์สินโดยเฉพาะในด้านของอาคารชุดอย่างคอนโดมิเนียมก็สร้างผลกระทบต่อจิตใจของผู้พักอาศัย เช่นเดียวกัน หลังจากนี้ส่งกำลังใจนะครับช่วยกันฟื้นฟูกันไปอีกยาวๆ และนี่คือเด่นจากจุดจริง ทุกเรื่องเด่นประเด็นร้อนที่เข้ามากระทบต่อสุขภาพจิตและสุขภาพใจของประชาชน ติดตามได้ที่นี่สุขภาพคนไทยออนไลน์ครับ ขอบคุณนะครับ